สวัสดีค่ะ ร้านลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลอง5นะคะ วันนี้ทางร้านเรามีลำโพงชุดหนึ่ง เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยค่ะ ซึ่งนานๆที่จะมาดูกันค่ะว่าเป็นยี่ห้ออะไร ให้เฮียแนะนำให้นะคะ เฮียสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลำโพงอันไหนคะเฮียที่เข้ามาใหม่ที่เฮียอยากแนะนำให้ลูกค้าเข้ามาดู
นี่ฮะยี่ห้อนี้ครับ
ยี่ห้อ
F ครับ
ยี่ห้ออะไรนะ
ยี่ห้อ
ไม่เห็น
F KEF
ค่ะ
F สวยสวยในงานไม้ งานอังกฤษครับ
คุณสมบัติของมันเป็นไงคะเฮีย
รุ่นนี้เขา ผลิตมาเพื่อที่จะมาแข่งกับ BMW
อือฮึ
เอาแข่ง BMW เสียงดี
เสียงดี
ตอนนี้เป็น พวกนี้จะเป็นใยอะไรนี่เป็น สวยมาก
มีเกือบครบชุดใช่ไหมคะเฮียหรือว่าครบชุดเลย
อันนี้เป็น
มีทั้ง
อันนี้ bookshelf อันนี้เป็นนี่
bookshelf
เป็น tower
tower
การออกแบบของเขานะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตลอด นี่คือการออกแบบอันนี้เป็นงานสะท้อนแสงนะ สวย
สวยค่ะ ถ้าลูกค้าที่มองหายี่ห้อนี้อยู่นะคะ เข้ามาได้เลย มีแค่ชุดเดียวเท่านั้นค่ะนานๆที่จะมาแล้วก็มี
และมี sub ด้วย
sub
มี sub ของเก็บ
พามาดู sub นะคะ sub สวยมาก อันนี้รุ่น อะไร
HP 3500
ค่ะ ใครที่มองหายี่ห้อนี้อยู่นะคะ รีบๆมาเลยนะคะ ว่าสวยมาก
แล้วก็มียี่ห้อนี้
ส่วน
Puzzle
รุ่นอื่น
Puzzle งานอังกฤษครับตัวนี้ฟังเพลงเพราะมาก Puzzle ตัว Night
อันนี้รุ่นไหนคะเฮีย
Night Night
ไนท์
Puzzle งานอังกฤษ
งานอังกฤษ
ของอังกฤษนะฮะสวยครับเสียงดีเป็นงานไม้
แล้วก็จะมีพวก sub เข้าใหม่ใช่ไหมคะเฮีย
ซับเข้ามา เนี่ย
sub คอกใช่ไหมคะ
สำท็อป12 นิ้ว
คอก
Sub Bose
โบส
แล้วก็ มีนี่ มี JBL
JBL
JBL อันนี้ Pioneer อันนี้ Pioneer
นี่ Pioneer
อันนี้ Harman Kardon อันนี้ Jamo
อันนี้ของอะไรนะคะ
อันนี้ของเดนมาร์ก
Harman Kardon
Harman Kardon US
อันนี้ Jamo
แล้วก็มีอันนี้ตัวนี้ถ่ายไว้ยังนะ
อันนี้ยังค่ะยัง
Palladium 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 ชุด รุ่นท็อปเลยรุ่นนี้ Palladium Palladium รุ่นท็อป
สวยเนาะคะ
สวยตัวนี้เสียง
สวยสวย
มหัศจรรย์มากเสียงอันนี้
อันนี้รุ่น
เสียงเพราะ
เดี๋ยว
Palladium Palladium
ไปดูด้านหลัง
ถ่ายข้างหลัง
แคนาดา
แคนาดา
อันนี้มาจากแคนาดา
แล้วมีนี่
โอเค
ฟัง นี่ถ่ายไว้ยัง
อันนี้ก็จะเป็น
Wharfedale
ทั่วๆไป
นี้ก็จะมี JBL
อันนี้ก็จะเป็น JBL
JBL 10 นิ้ว
อันนี้ก็ลูกค้าก็คงจะผ่านตามมาบ้างแต่เนี่ยชุด Yamaha ชุด2ชุดนี้มาใหม่นะคะ Yamaha 2ชุดนี้มาใหม่นะชุดเก่าไปแล้วค่ะ อันนี้ชุด Yamaha มาใหม่
ก็มีพวกอะไรแอมดูหนังนะ
อะไรนะคะเฮีย
แอมดูหนังฟังเพลงก็จะมี
แอมดูหนังฟังเพลง
ก็เอามาฟัง
ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทางร้านก็ไลน์เฮียกับเบอร์เฮียก็อันเดียวกันค่ะคือเบอร์ 0897806126 สามารถโทรมาสอบถามราคาสินค้า ราคาคร่าวๆจากเฮียได้นะคะหรือจะเข้ามาดู ด้วยตัวเอง ร้านเราอยู่ลำลูกกาคลอง5ค่ะติดกับบิ๊กซี เลยบิ๊กซีมา300 เมตร ก็ถึงแล้วค่ะหาง่าย หรือไม่ลูกค้าที่ไม่สะดวกมา เราส่งเคอรี่ได้นะคะ โทรมาให้หาเฮียได้ค่ะ ฝากลูกค้ากดติดตามเพจเราด้วยนะคะ
แชร์ ตาม